ครับสวัสดีครับทุกคนครับอ่าวันนี้พามาชม แปลงที่เป็นต้นพันธุ์ครับต้นพันธุ์อันนี้อยู่หลังบ้านผมเองครับ นี่ครับ อยู่หลังบ้านผมเองก็เอาพวงเพชรนะครับมามาขยายพันธุ์นะครับ ก็พื้นที่ประมาณสักหนึ่งงานเศษๆครับ นะ ช่วงนี้ก็เช้าๆนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้จะจะเป็นหินนะครับที่เราเทลงมาครับมันก็จะไหลลงมาก็ปนทรายข้างล่างเป็นทรายครับ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมาดู มาดูมาเช็คแปลง ว่า เอ่อมันเกิดดีไหมนะครับ แล้วก็มีตัวพวกเอ่อ ติดโรคหรือแบบเอ่อเป็น ใบด่างอะไรแบบนี้ครับ หยิกงอมีไหมนะครับเราก็มาดู นะครับ ก็ นี่ ก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ สามสัปดาห์นะครับประมาณสามสัปดาห์ นี่ ปลูกแล้วก็ตอนนี้ผมใช้เป็นผานผานหก นะครับผานหกยกล่อง นะครับขี้เกียจ เปลี่ยนครับก็เลยเอาผานหกยกล่อง ก็ก็เลยจะเป็นก้อนนิดหน่อยนะครับเป็นก้อนแล้วก็ ร่องเนี่ยจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ ก็พามาดู ก็มีฝนเข้ามา อยู่หนึ่งวันนะครับแต่ว่าก็ไม่หนักมาก นะครับ นี่ นี่เห็นสดๆเลย นี่ต้นแรกแล้ว ที่เห็น แสดงว่าต้องมีสักหนึ่งท่อนหรือหนึ่งต้นที่มาด้วย นะครับตัวนี้ มีใบหยิกใบงอด้วยนี่ อันนี้ จะเป็นอะไรก็ช่างนะครับถ้าเพื่อนเขาโตแบบนี้แล้วเขาไม่โตนั่นแสดงว่าน่าจะติดโรคถอนดูครับ เห็นไหม เพื่อนเขาโตแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่โตนะครับ รากยังไม่ออกแสดงว่าเสี่ยงต่อการติดโรค นะครับเราต้องถอนถอนนะครับนะ นี่แสดงว่ามีการปนมา แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับนี่ เห็นไหม เราต้องมาคัดออกแบบนี้ครับตัวนี้โตมาก็ช่างครับเราต้องถอนออก นะครับเห็นไหม รากเขาจะไม่เยอะพอรากไม่เยอะปุ๊บ หัวก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับเห็นไหมเนี่ย นี่ รากไม่เยอะหัวก็ไม่ค่อยเยอะนี่คือต้นใบหยิกใบงอแล้วเรียบร้อยนั่นแสดงว่าไม่ผ่าน ต้องถอนออก แล้วก็ นำไปทำลาย นะครับทำลายเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพวกแมลงหวี่ขาวนะครับมาดูดกินน้ำน้ำเลี้ยงนะครับของต้นมันเนี่ย แล้ว มันจะไปเกาะที่ต้นอื่นด้วยนะครับแล้วมันก็จะติดเชื้อไป นะครับนะ เราก็มาเดินคัดแบบนี้ครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่า ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยไม่ได้มีปนนะครับ ก็ส่วนมากไม่มีนะครับที่ไปเช็คดูนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่มันก็จะ มีปนมาบ้าง แต่ว่าเราก็มาคัดเอาได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา ครับ เราก็ดู ครับ นี่ เดินดู แห้งอยู่นะครับ <laughs> ได้ฝนแค่ครั้งเดียวตอนปลูกใหม่ๆ นะครับ แบบนี้ ครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีครับ แต่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วแหละหญ้าไม่ค่อยมี เริ่มขึ้นมาแล้ว ต้องมีสักหนึ่งต้นนะครับที่ เป็นโรค แบบนี้ นะ ต้องมีสักหนึ่งต้นเราก็ต้องเก็บ นะครับ ต้องเก็บแล้วก็ทำลายให้หมด ไม่งั้นมันโตขึ้นมาเราจะเอาไปแพร่อีก มันก็จะไม่หายสักที นะครับไม่ต้องเสียดายครับ ถ้ามีเวลาครับเวลามันเล็กๆแบบนี้มันดูง่าย เรารีบไป เดินสำรวจครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่มีจริงๆนะครับ ก็จะทำได้ง่ายนะครับ ครับมันอายุสาม สามสัปดาห์นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับไม่มีปุ๋ยรองพื้นไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ แบบนี้ครับ นะ โอเค ครับวันนี้มาอัปเดตแล้วก็ มาแนะนำนะครับว่าผมคัดต้นพันธุ์ยังไง นะครับ ว่าถึงถึงถึงได้ปลอดโรคใบด่าง นะครับนี่ แบบนี้ มันก็มีครับมีตลอดนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเราว่าเราคัดยังไง นะครับเราต้องเดินดูให้ดี ครับ อ่าโอเคครับ วันนี้ มาแชร์ ประมาณนี้ก่อนครับ สงสัยตรงไหนสอบถามหรืออยากแชร์ความรู้กันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ